นี่มาตามอาจารย์ฉุยฉายเพื่อนบ้านตำลาว เพิ่นให้มาแล้วด่วนๆวิ่งบนวิ่งล่าง จับคู่ให้แล้ว มีทั้งสองตัวสามตัวจะเป็นตัวใดไปติดตามอาจารย์ฉุยฉายได้เลยค่ะ
ครับหมอรวยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
หมอรวยว่าห่วยว่ามันพ่อใหญ่ทั้งบ้านเก่าโตมา
เย้
เลยว่าเหตุโผล่คนงานคนดับเนาะ
ครับผม
บ่ให้เพิ่นเออโอ้ยเรียกมุกตามหมอเนาะ
ครับ ครับผม
เออรู้บ่เห็นนอนไง
อ่าพี่ขอไปรู้เลยอาจารย์ อาจารย์รุดกับว่าหลายงวดดอกรุดกับว่าเกินงวดสองงวดดอกเขารถ
เออการ ของวันที่ยี่สิบหกเนาะหมอเนาะ
ครับเพชรเราอาจารย์
เออของวันที่ยี่สิบหกนี่แหละของ นี่แหละแต่ว่าของวางหันก็จะไปว่าถึงมาดอกมันหลุดฟ้าแก้วเนาะ
ครับผม
เออเอาเราผมวิ่งตัวเดียวแล้วหมอเนาะ
ครับผม
เออเอาวิ่งตัวเดียวบนล่างเด้อวิ่งหก
ครับผม
วิ่งหก
โทรศัพท์หมอเป็นยังไงเนาะ
บนล่าง
จับตัวจับนะครับ
เออแม่เดืออาจารย์โทรหาอาจารย์เลยว่าได้เสียงมาบอลจักเถีย
ตัวจับตัวจับนะ
อาจารย์ได้ชื่อไหมอยู่อาจารย์
ครับ
อืม ชัดขึ้นป่ะอาจารย์
ฮะ
ชัดขึ้นไป
โอเคตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว ตัดแล้ว อันเดี๋ยวนะหมอนะนี่บนเอาผมบนเอาเลขขึ้นกับนี่ละคนมาขอเลขเดี๋ยวผมต้องบอกคนที่เดี๋ยวนะ
ครับผม ครับผม
เออ
เดี๋ยวไป
เออวันนั้นพี่น้องโทรมานะ อันนั้น หมอไปวิ่งตัวเดียวแล้วหมอ
ครับ
เลขวิ่งตัวเดียววิ่งหกบนล่างน้ำกันเด้อหมอ
ครับผม
วิ่งหกบนล่างด้วยกันวันนี้จับคู่ หกสามลูดเลยเด้อหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดลูดไปจนหกแปดหมอไม่เต็มตัว
หกสามหกสี่หกห้า
ครับลูดหกอย่างเดียวผมลูด
หกหก
หกหก
หกอย่างเดียว
หกเจ็ด
หกสามหกสี่หกห้า แล้วก็หกหก เอ่อแล้วก็หกเจ็ด
หกแปด
หกแปด
ครับผม
ในสูตรผมรู้หกอันนี้สูตรคนละสูตรกับที่ผมให้หมอไปเด้อสูตรเมื่อกี้มันรู้แล้วผมก็เลยทำไปหันละบุญลาเพิ่นออกมาบุญละจังเดี๋ยวมาออกต่ออันนี้เป็นสูตรที่มันเคยออกตั้งแต่ผมให้หมอแรกๆบุญเด้อ
ครับ ครับผม
มันรู้แล้วไม่ว่างไว้แต่มันกลับมาเข้าอีกแล้วนะ
อืม
เออผมก็เลยเอาสูตรนี้ให้ กาบานิกาหมอวงกลมโตนี่ล่ะโตหกสามกับหกเจ็ดเด้อ
ครับผม
เออวงกลมสองตัวผมเน้นสองตัวหกสามกับหกเจ็ด เออแล้ววันนี้เอาเลขสามตัวจากสองตัวเด้อหมอ
ครับผม
เออมีหก เออเจ็ดหกหก
เจ็ดหกหก
ครับวันนี้กาหกหกแปด
หกหกแปด
ไอ้ไอ้เลขสามตัวนี่ผมบ่เน้นตัวใดดอกคุณหมอคุณหมอผมเน้นแต่เลขสองตัวเด้อ
ครับผม
เออกับของบอลไปก็มีคุณหมอเพื่อนมึงดู
มีเท่านี้ว่าอาจารย์เอาเป็นตุ้ยทวนครับ
ครับนี่ก็มีเพื่อนมึงดู
อ๋อ วิ่งหกวิ่งหกบนล่าง จับคู่หกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปด เลขสามตัวมีเจ็ดหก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 แปดถูกบ่ค่ะ
ครับครับถูกต้องครับ
ถูกต้องนะอาจารย์เนาะ
อันหมอ
ครับผม
อันบ้านนี้ของบ้านเฮาหมอเสียวน้ำผมตอนนี้ก็
เออเดี๋ยวต่อกันเลยครับเดี๋ยวอันนี้แล้วก็เดี๋ยวต่อเลยครับ
ครับอันนี้แล้วเว้นแล้วผมจะประมาณจะสิบนาทีผมจะโทรขึ้นไปก็หมอเด้อ
ครับผมสิบนาทีนะอาจารย์เนาะได้เลยครับ
เบอร์โทรมาผมอีกแล้วผมเป็นผู้ใดโทรมาครับพี่น้องโทรมานะ
ครับผม
เออเดี๋ยวผมจะโทรกลับไปแล้วพอดีหมอกเขียนมาที่เขียนอย่างไว้ถามผมก็ได้เด้อของไทยเฮาเด้อ
ครับผม
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับเอานะครับ พอดีอาจารย์แล้วก็มี พี่น้องโทรมาเนาะ
ค่ะ
เข้ากัน ต่อกันเลยนะครับเอา เล่าแล้วตามไทยต่อเนาะ
ค่ะ
สำหรับในทางของอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับอืม
ค่ะ
ก็ถือว่า เพิ่นรุดรุดประโดนดอกอาจารย์ฉุยฉายนะครับให้ระวังดีๆสำหรับงวดนี้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่างวดนี้รุดมาสองงวดเนาะ
ค่ะ
เข้าแล้วเพิ่นก็รุดรุดสองงวดแต่เพิ่นเข้ารถดอกแล้วก็ บ่เกินสามงวดดอกนะครับส่วนใหญ่เห็นเห็นประจำคือสองงวดนะครับ ให้รุดแล้วมีเข่ารถนะครับ อืมวันนี้ระวังดีๆนะครับ เลขวิ่งหกเพิ่นนะครับเพิ่น ให้มางวดนี้ก็มีตัวเน้นอยู่สองตัว หกสามหกเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ส่วนตัวอื่นเพิ่นให้มาหกสี่หกห้าหกหกหกแปดเป็นเลขรูดหกเนาะสังเกตเบิ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
เลขสามตัวยังมีเจ็ดหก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 แปดเลยนะครับถือว่าเพิ่นมั่นใจหกคักงวดนี้เอาระวังดีๆนะพี่น้องงวดนี้นะครับเอาเลยว่าอยากให้พลาดเด้อนะครับมักตัวใดก็ลองเรียกเอาให้เพิ่นได้รุดมาสองงวดสามงวดเลยแต่ก็ว่าคอยพลาดได้อาจารย์ถือชายนี่มาหลุดได้แต่ก็งวดนี้ตามรักเลยนะครับ เอางวดนี้อยากให้เน้นเป็นพิเศษจะน้อยเด้อพี่น้องนะครับ มีตัวใดมักก็เรียกเอาเด้อนะครับสำหรับอาจารย์ฉุยฉายให้เพิ่นรุดสองงวดงวดสามมาถ้าเขาเขาหลุดนะครับ วันนี้ครับว่าวิ่งหกบนรางเด้อนะครับให้หกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปด จับสามตัวคือเจ็ดหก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 แปดเด้อนะครับตามนี้นะครับ ตัวเน้นเพิ่นให้วงนะครับคือหกสามหกเจ็ดเท่านั้น นะครับพี่น้องมักตัวใดตัวอื่นก็ลองเลือกเอาคัดสรรเอานะครับ สำหรับในทางของอาจารย์ฉุยฉายนะครับ รัฐบาลไทยเพิ่นเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยเอาต่อเด้อพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อ๋อพอดีเพิ่นมีสายแขกเข้ามากัน นะครับตามนี้ล่ะสำหรับเลขเพิ่นนะครับอืม ถือว่าเขาดีเนาะอาจารย์ฉุยฉายเนาะ
ค่ะ
มีเขาไม่รุดเรื่องปกตินะครับแต่ว่าสังเกตมาหลายรอบแล้วหมอรวย สังเกตเล่าว่าเกินสองงวดสามงวดเขารถ
ค่ะ
ให้ได้รุดเด้นะครับ วันนี้ก็สิเป็นคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยนะตามซอบเบิ่ง เออพี่น้องผู้ใดมัก ในทางอาจารย์ฉุยฉายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามไปทางช่องแน่นะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจระหว่างช่องหมารวยกับช่องแม่ตุ๋ยเนาะ
ค่ะ
เออก็สองช่องนี่ล่ะถ่ายทอดแนวทางดีๆของหลายท่านหลายอาจารย์มาแบ่งปันนะครับก็พยายาม ให้บ่พอก็เขามองในช่องรวดเนาะ
ค่ะ
จะไม่เสียโอกาสได้นะครับทั้งช่องนี่ก็ ลงเสมอทั้งไทยเลยเล่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ใกล้ไทยแล้วก็แล้วสิแล่นหาให้นะครับ ผู้ใดแม่นผู้ใดดีฝันดีก็สิลองไปหาสอบถามหาเล่นหาหัวน้ำเพิ่นก็ได้คุยได้จากันเอาในทางนี้มาฝากมาต้อนนะครับ
ค่ะ
อืม พี่น้อง สงสัยอันใดก็คอมเมนต์เขามาถามได้เนาะนะครับ
ค่ะ
สำหรับอยากให้ตามผู้ใดก็คอมเมนต์มาคือกันนะครับ
ค่ะ
แต่พอตามได้ก็ตามเนาะตามแล้วเพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้เด้
ค่ะเพิ่นบ่ให้มักง่ายเดะเนาะ <laughs>
เออ บางคนเพิ่นก็ให้บางคนเพิ่นก็บ่ให้เพิ่นก็แม่นอยู่
เออ
บ่เรียกหาคนฝันแม่นหาพ่อหลายคนครับแต่ว่าเพิ่นบ่ให้นะครับ บางท่านบางคนเพิ่นก็บ่ให้เนาะ
ส่วนมาก ส่วนมากเขาเจ้าบ่ค่อยอยากนั่นเนาะ
ให้เจ้าอย่าเล็กเจ้าเคลื่อนนะนะครับความคิดแต่ละคนมือกัน
ค่ะย้านเคลื่อน
สมมุติการฝันแม่นก็ถือว่าเป็นรายได้เฉพาะทางหนึ่งเด้แต่ก่อนนี่ฝันแม่นบ่ได้เงินได้ทองเด้นะครับ
ค่ะ ซุมื้อนี้ได้คัก
สมมุติคำนวณคือกันคำนวณคำนวณแม่นๆก็สามารถเป็นเงินได้คือกันเพราะหยังเพราะว่าสมมุติมันมีทางช่อง
ค่ะ
YouTube เนาะ
ค่ะ
ทางช่องแบบหมอรวยแม่ตุ้ยนี่ล่ะสามารถ
ค่ะ
นำเสนอแนวทางไปทั่วประเทศทั่วโลกเนาะนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ทางไทยเฮาไปอยู่ประเทศใดเพิ่นก็ซื้อคือเอาเด้
ค่ะ
เออเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็ซื้อคือฮอดบ้านโอ้ยฟังหมอรวยเว้ามันเว้าตลกเด้ก็คือฮอดบ้านตะ ซื้อนำก็มีเนาะ
ค่ะ
เพิ่นถูกก็โทรมาแตะไกลเพิ่นก็โทรมานะครับ
ค่ะ
คืนก็มี เอฟ ซี จากทางออสเตรเลียก็โทรมาอยู่ โอ้ยบ่รวยว่าซั่น ยินข่าวว่าเฮ็ดกฐินอยากไปร่วมบุญนำอยู่ซั่นดอกแม่ได้ลงมามือใกล้ๆสิกาสิไปนำว่าซั่นก็มีผู้เว้ามาอยู่เด้นะครับ
ค่ะ
อืมก็ต้องค่อยว่ากันเนาะให้เพิ่น
เขาเจ้าก็มักทำบุญเนาะ
เออนะครับก็มีจังซี่ล่ะทั้งไทยทั้งประเทศ
คนก็ดาย ค่ะ
ผู้ใดฝันแม่นผู้ใด คำนวณเก่ง
ค่ะ
นะครับก็อยากแบ่งปันมารวยก็ติดต่อมาได้เด้อนะครับทางมารวยล่ะศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะเบอร์โทรแม่ตุ๋ยก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์ สามแปดสี่แปดเด้อค่ะ
นะติดต่อมาได้เด้อนะครับ สามารถ
ค่ะ
ติดต่อมาเลยมาได้เนาะนะครับก็แม่ตุ้ยล่ะนะครับมีผู้ใดฟันแม่นผู้ใดคำนวณแม่นๆนะครับมั่นใจว่ากับของ
ค่ะ ค่ะ
กับผู้นึงเราท่านดอกอ่ะ
ค่ะ
มาแบ่งปันยินดีเนาะเป็นสะพานบุญให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ทางช่องเฮาผู้ใดถึงน้ำเพิ่นก็บ่เคยแพงให้คน
ค่ะ
นะครับเพิ่นก็มีแต่อยากให้ บุญนี่มันถึงแล้วเฮาแบ่งปันผู้ให้ความฝันว่า
ค่ะก็มีโชคหลายกว่าเก่า
มันมีบุญสัมพันธ์กันมั้งสิได้ต่อไปหน้าเนาะ
ค่ะฮ้องได้หลายกว่าเก่าเนาะ
ครับผมอ่าบ่มีไปแพงดอกนะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากแบ่งปันเกียรติหัวแม่เกียรติใกล้ๆจังซี่นะครับฝันแม่นๆดังวัน พ่ออูหน้าข้อบ้านป้าหวายเข้ามาปรุงยังเนี่ย
ค่ะ
แต่ส้นหอยเมฆเข้าเนี่ยก็เป็นแม่นก็โทรมาได้เด้อนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาเลยตามให้ฮอนเฮียนฮอนชาติเนาะนะครับให้ฝันแม่นให้มั่นใจของเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาตามนี้ครับสำหรับอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับเลขเพื่อนบ้านฟังเล่า
ค่ะ
เอาไปตุ้ยเล่าแล้วครับว่าพี่ตัวใดเนี่ย
มีวิ่งหกบนล่าง จับคู่หกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดเลขสามตัวเพิ่นก็มีเจ็ดหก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 แปดแค่นี้เลยค่ะ
เอาเอาให้โชคให้มาเด้อนะครับสองงวดแล้วบรุษนะครับ
ค่ะ
ถ้าเก้างวดสามนี่เขาโหลดได้ของอาจารย์ฉุยฉายงวดนี้ก็เน้นจังหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาเลยขอเตือนเด้อนะครับมาเลยสังเกตมาประจำเลยของอาจารย์ฉุยฉายให้เขาแล้วก็รุดนะครับมาเทียบกับเขาสองไปตั้งรุดงวดสามเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นรุดมาสองงวดแล้วงวดนี้น่าจะเขาเด้อนะครับระวังดีๆเด้อนะครับเอาให้เขาขึ้นมาเลยวาเด้อโชคมันมาสุขคนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ